จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อมื้อนี้เป็นจั่งใดฮานอยเฮา
น้อยพ่อนเขา สามน้อยบนรางน้อยหนึ่งบ่
สามน้อย เอ้า ห้าหนึ่ง สองแปด เข้าสามน้อยบนล่างสองน้อยได้เหรอพ่อ
โอเค
จ้า
บ่ได้บ่ได้เบิ่งกัน
จ้า เข้าสามน้อย บนล่างสองน้อย น้อยพิเศษเข้า หาหนึ่งกับสองแปด น้อย วี ไอ พี หาแปดกับหาศูนย์ โอเคจ้า เล่าพัฒนาเขาบนเขาล่างเลยพ่อเลขพ่อนะ
ครับ
ว้าโธ่
ก็ตัวเน้นพ่อไปแล้ว
หนูก็ เออแม่นของหนูก็เขาบนเขาล่างคือกันโอ้ย คนโทรมาว่าสันบาดนี้อย่าจื้อ จังไดบาดนี้เขาดีบ่บาดนี้ เอาเอาเอาไปต่อเฮาพอไปต่อ ตัวเลขแนวทางคักอีหลี เลขหลักตัวใดเนาะพ่อ
รักหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวประกบหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ จับคู่บนล่าง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เลขวินตัวใดพอจ้า
เลขวินหกหนึ่งสามสี่ศูนย์
หกหนึ่ง สามสี่ศูนย์ ระวัง หกกับหนึ่งนะพอเนาะ
ครับ
โอเค ขออนุญาตทบทวนตัวเลข ขออนุญาตทบทวนตัวเลขฮานอยนะคะท่านผู้ชมคะ เอาตัวเลขแนวทางฮานอยก็ตามนี้นะคะ หลังจากเข้าไปสามน้อยบนล่างสองน้อยก็บ่ขี้ไล่กับท่านผู้ชมคะ แต่ว่าเล่านะเข้าบนล่างเลย โอ้ยคนโทรมาสนั่นเลย เจนางกับเขาบนล่างพ่อพ่มกับเขาบนล่าง พากันได้ผู้ละเศร้าบาทสามสิบบาทเอาดีใจนำทุกท่านทุกคนที่โชคดีนะคะ ที่โชคดีย่ามันเขาฝ้าวเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ย่ามันเขาฝ้าวเอาอย่าปาก ฝ้าวลอยเอาเลยที่เฮา เอ่อตัวเลขแนวทางฮานอยสำหรับมื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะวันอังคารที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นมื้อสิ้นปีหกเจ็ดนะคะ เป็นมื้อสิ้นปีนะคะหลายท่านหลายคนก็ มาปีใหม่บ้าน มาทำบุญมาหาพ่อหาแม่นะคะ ก็ หลายท่านหลายคนก็มีโชคใส่ปีใหม่ติดตามเจนางติดตามพ่อพรม ไผอยู่ในช่องเจนางนำโชคนี่มีโชคเบิดทุกคนนะคะ มีโชคใส่ปีใหม่เพราะว่า เลขเข้ามาหลายงวดแล้ว แต่ว่าฮานอยนี่เข้ามาตลอด เข้ามาตลอด สิเป็นบนล่างนำบ่หรือสิเป็นมีแต่เข้าขาเดียวจังซี่นะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าเข้าดีมาตลอด เลขอย่างอื่นเข้าบ่เข้าเบิดมือมื้อนี้ก็ได้ ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นจนบ่ปากเลยนะคะเพิ่นอักเอาเลยเพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนที่ ติดตามพ่อพรมให้เขามาอยู่ในกลุ่มไลน์พร้อมไผมัก ฝึกสมองประลองปัญญาให้เขามาอยู่ในกลุ่มไลน์ที่หวยร่วม มีหุ้นเบิดมือนะคะไผอยากอยู่สงบเงียบๆให้เขามาอยู่ วี ไอ พี ไทยลาว มีแต่ไทยกับลาวอย่างเดียวนะคะเขามาได้เลยสำหรับฮานอยมื้อนี้นะคะเลขหลักของพ่อพรมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวประกบหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ จับคู่บนล่างหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เลขวินหก หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ตัวระว่างคือหกกับหนึ่งนะคะ เลขระว่างนี่มาดีคักนะคะเลขระว่างมาดีคักคือจังมือนี่ ตัวระว่างนี่มึงดูห้า มาตลอดเลยเก้าก็มา พอหอดเลขเล่าก็เข่าทั้งเก้าเข่าทั้งห้า เป็นตะลูดเป็นตะวิ่งไว้อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเอา ก็คอยทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาไปคัดกรอง มืออื่น รับทรัพย์ต่อไปนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางขอบจักรวาลชุดนี้นะคะได้ทุกหุ้นทุกหวยตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดหกทุ่ม นะคะ พิจารณามึงผู้เขามาใหม่ยังบ่ทันรู้จักกะ ศึกษามึงซะก่อนนะคะเนาะ ศึกษามึงจดมึงว่ามันเข้าเลขหยังนอประมาณนี้ ต้องทำความเข้าใจต้องทำความรู้จักกับเราซะก่อนเลขชุดนี้เนาะค่ะเนาะ เอ่อสำหรับ เอ่อลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเอาตอนใดพ่อ
อันใดก็ได้
โอ้ หลังจากคลิปนี้เสี่ยวลาวพัฒนาของพ่อพรหมกันวางสันท่านผู้ชมค่ะ เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับฮานอยบ่
ครับมื้อนี้ก็เล่ากับเขา บนลัง ก็มีผู้ซื้อก็สิได้อยู่แล้วว่า
ว้ายสิเหลือบ่ผู้ซื้อ แฟนคลับ
แต่บ่มีผู้ซื้อมันก็บ่ได้คือเก่าได้ล่ะ
เออแฟนคลับพ่อละหลายก็เนาะเกือบมันถือหกตัวเนาะพ่อเนาะสองสามสร้างบ่ว่าสองสาม
ครับ น้อยก็เขา เล่าก็เขา
อืม
แนวอื่นๆก็เขาอีก
เข้าเบิด
เขาเบิดทุกอันทุกแนวแล้วว่าผมเบิ่งก็ว่า โอ้คันผู้มีผู้ นักเล่นนัก เสี่ยงโชคอีหลีมันก็ได้อีหลีแหละผมว่ามันจักรวาลเนี่ยมันเข้าส่วนตัวแนวโพด
แม่น
เป็นหุ่นเป็นเหล้าเป็น เหล้าเศร้าเหล้าสวย เป็นหุ่นเป็นหยังก็เข้ามาดีอยู่ออดหลอดออดหลอดมาอยู่
จ้า
ก็ไม่ได้น้อยอีกก็ไม่ได้เหล้าอีกนั่นล่ะ ผมว่ามันเหล้านี่ ผมว่าบ่เข้าหลายผมก็ใจง่ายบอกให้เช่าซื้อเช่าว่าแล้วดอก
<laughs> เขาบนล่างเลย เขา
เขา เขาทั้งบนทั้งล่างเขาหมดเว้ย มันจะไม่ถูกมีพ่อว่าแต่เรา
อืม เขาบนล่าง
จมไหนเขาอีหลีตัวนี้ว่าแต่เรา
อืม
มันสูจมไม่ได้ตัวนี้ว่าแต่เรา
<laughs>
เทตัวเล่นตัวนี้เรา
แสดงว่าดวงดวงพ่อสิเข้าใส่ปีใหม่เด้นี่
ครับ
เออเลขเลขมันเข้าแล้ว
เอา เล่นทั้งบนทั้งล่างเนาะก็เขาเบิดเนาะ
เออ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับมันก็ถึงตัวเด่นไปได้แล้วตัวกันมีผู้ซื้อวะกันมีผู้ซื้อว่าได้คือเขาละ
โอ้ยมีผู้ซื้ออยู่พ่อมีผู้ซื้ออยู่
มันก็นี่ละ ครับแนะนำก็ซับนั่นละ
จ้าพ่อเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเล่าพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ